ครับเป็น
ไผ่นวลนี้จะดูสังเกตยังไงครับมันต่างกับ
สังเกตลัก สังเกตลักษณะลำของมันนะจะมีสีขาวๆอย่างเงี้ยครับ จะเป็นลำสีขาวๆถ้าด้วงไผ่ถ้าไผ่อย่างอื่นจะไม่มีนะ
อ๋อ
ด้วงจะกินอยู่ชนิดเดียวเช่นไผ่ข้าวหลามอย่างนี้ก็ไม่กินมันจะไม่มีด้วงอะไรกินเลยจริงแล้วมันจะไม่กินยอดอ่อนแล้วมันจะไปเจาะไว้ให้หน่อไม้มันเป็นรูก่อนแล้วมันจะมีน้ำยางไหลออกมา
นู่นใช่มันเกาะอยู่ในป่านู่น
ไหน
นี่ต้องมาตรงนี้ฮะถึงเห็น ด้วงกีฟางเหลือง
อ๋อมาทางนี้ได้
นะฮะ ถ้าอันนู้นจะเป็นพวกด้วงครีมฟางเหลืองนะครับกลางนอนแค่นี้
อ๋อ แล้วนี่ถ้าเคาะแล้วมันจะหล่นลงมา
ครับ อ่ะเดินสองสาม
เฮ้ย
เอกเอก
เอ้า
เดี๋ยวระวังนะลูก
เอ้าระวังมันตก
เวลาเราเคาะมาพวกเนี้ยมันจะหล่น
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
พอลงถึงพื้นแล้วมันจะมุดดิน
สวย
เหรอ
แป๊บนึงรองเท้าไม่ตก
ระวังนะฮะ
โอเค
นู่นตัวนู้นเห็นไหมครีมกลางๆ
ครับ
ด้วงอะไรครับ
ต้องกินกวางเหลืองนี่ตัวผู้ขนาดเล็กเลย นี่ครับมันจับยากมันจะตัด
ยอดมันจะมีรอยหักๆนิดนึงแล้วมันจะมีรอยให้เราเห็นนะสังเกตว่าไม่งั้นข้อไผ่มันจะซ้อนกันนะในป่านี้ที่เจอก็จะมีด้วงครีมฟางเหลืองนะฮะหลักๆแล้วก็ด้วงฟางชนยาวหลายตัวเลยเห็นไหม
ไอ้อะไรอ่ะ
ฟางชน
ไอ้ขอขอบ้า
สองสาม
ไหนอ่ะพี่โดนนี่
พูดถึงมันก็ผสมพันธุ์ไปอะไรไปเยอะนะพี่
พี่ตู่ตัวนี้ตัวใหญ่มาก
ใช่ นี่ฟางชนสีดำจะเยอะนะ
ครับ
แต่แต่หนีบเจ็บมากเลยนะตัวเนี้ยเข่า
มันมีสีดำกับสีน้ำตาลเหรอ
ไอ้วันเอากระบอกไม้
ฟางชน
สีดำออกออกจากน้ำตาลดำ
แต่เป็นสายพันธุ์เดียวกัน
สายพันธุ์เดียวกัน นี่ตัวนี้ตัวจะตัวใหญ่มาก
เขาก็บอกไม้ พี่ก็บอกงูกลัว
เฮ้ยเอากระบอกนี้ดิวัน นี่อ่ะ เอาดู
เดิน
อ้าวก็ใส่ได้สองทางไม่ใช่
ไปอีกทาง
ไอตัวจิ๋ว
พี่ไปหามา
ไอ้ยุกัดจะใช่
ไอ้นี่เราปล่อยมันให้มันวางไข่มัน ผสมพันธุ์ปกติเขาจับเขาจะเลือกจับตัวใหญ่ตัวเดียวฮะแล้วก็จับตัวเมียไปตัวนึงต่อกอนะฮะจะจับแค่คู่เดียวต่อกอตัวที่เหลือมันก็ให้ออกลูกออกหลานไป มันต้องเจาะรูให้มันด้วย ไม่เจาะรูมันตายแป๊บนึงรอได้
โอ้
ครับต้องรอให้ฝนตกมาฝนตกมาเยอะๆ
อ๋อต้องรอฝน
พอเพราะดินปกติเวลาหน้าร้อนมันจะแข็งใช่ไหมฮะ
มันแข็ง อืม
ถ้าฝนเริ่มตกมาเนี่ยตกตกตกจนถึงจนถึงที่ระยะที่มันนุ่มด้วงสามารถขึ้นมาได้แล้วด้วงจะขึ้นมาช่วงนั้น
ครับ
แล้วมันจะทันหน้าหน่อไม้พอดีเป็นอาหารมัน
แล้ว มันก็จะลงดินถ้าผสมพันธุ์เสร็จแล้ว
ครับก็ลงดิน
แล้วก็
วางไข่
วางไข่อันนี้ปีละหน
ปีละหนฮะหนหนึ่งก็ช่วงสั้นๆไม่ถึงหนึ่งเดือนนะ
ในช่วงหน้าฝน
ช่วงหน้าฝนช่วงเดือนกันยาช่วงนี้
อืม
วงจรชีวิตถ้าเป็นด้วงฟางชนเนี่ยมันจะวงจรชีวิตประมาณหนึ่งปีแต่ถ้าเป็นด้วงครีมฟางเหลืองที่เราเจอนะนั่นอย่างต่ำเลยก็คือสองปี ระยะหนอนน่าจะเป็นจากไข่ไปถึงตัวเต็มวัยตัวใหญ่ๆน่าจะถึงสองปี
สบายอยู่แล้ว
ต้องรอรอรอให้มันเป็นตัวเต็มวัยแล้วฝนตกมาอีกรอบมันถึงขึ้นมา ถึงฝนตก
แต่บางชนิดนี่สองปีก็คือเว้นไปปีหนึ่งแล้วถึง
เว้นไปปีหนึ่งนะสังเกตในธรรมชาติเราจะเจอเยอะปีหนึ่งเว้ยน้อยปีนึง
อืม
บางปีแทบไม่เจอเลย ถ้าเป็นคนจับแมลงจะรู้นะฮะแต่ก็บางคนนะฮะถ้าบางคนก็ไปจับมาหมดบางคนก็จะเลือกเฉพาะตัวที่ใหญ่ฮะ
อืม
เขาที่จับแมลงนี้เราจะคัดเอาเฉพาะตัวที่ใหญ่ที่สุดฮะก็คือในหนึ่งหน่อไม้กอไผ่หนึ่งกอเนี่ยนะฮะเราสามารถจับได้คู่เดียว
อืม
และไอ้ตัวที่เล็กที่มันเหลือตัวเมียอยู่นั้นจะไม่จับก็คือจะเว้นช่วงจะเว้นพวกนั้นไว้ แล้วก็ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยจับตัวเมียนะ
อืม
ก็คือจับไปถ้าเราจับไปเพาะนะก็คือจะจับด้วงที่เราเห็นทุกวันเนี่ยมันที่มันขึ้นมามันผสมอยู่แล้วล่ะมันผสมกันไปแล้วใช่ไหมไอ้ด้วงตัวผู้มันก็มันถูกผสมไปแล้วใช่ป่ะอีกหน่อยมันก็จะตายเองเราก็คือเราจะเลือกจับตัวที่ใหญ่ที่สุดแล้วในกอหนึ่งเราก็จะจับตัวเมียแค่ตัวเดียว
อืม